สนับสนุนโดยหมูแดดเดียวสุมหัวกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีสนใจสั่งซื้อ ไลน์แอดสุมหัวสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสวัสดีครับธรรมดาก็ได้
สวัสดีครับธรรมดาสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอืมอ้าวคุณผู้ฟัง
เออ เออคุณผู้ฟังสิ
<laughs> อาการหนักแล้วเราเนี่ย
การหนักนะเนี่ยเหมือนเพิ่งตื่น
มันเพิ่งตื่นนะ
เออนะฮะอ่ะกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคุยไม่มีกั๊กนะฮะทางที่นี่ลูกทุ่ง
ครับ
นะครับก็เป็นประจำแต่ว่าเราก็ห่างหายไปนานเหมือนกันนะ
อืม
ไม่มีอะไรหรอกขี้เกียจ
ขี้เกียจไม่มีอะไรซับซ้อน
เออ ใช่ง่ายๆ
ไม่ต้องอ้าม
ไม่ต้อง
ไม่ <laughs> ต้องโอ้ยผิดหลายคำนะไม่ต้องอ้อมเขาอ้อมมหาสมุทร
โอเคคือมาในรูปแบบใหม่เรามาในรูปแบบที่สดใสขึ้น
เออ ใส่ขึ้น
อ่าดูไม่เป็นทางการดี
ครับ
นะผิดก็คือผิด
ผิดก็ผิดไปเลยนะ
เอ่อผิดไปเลย
เป็นพอดแคสต์รูปแบบใหม่
อ่าใช่เป็นพอดแคสต์ก็แล้วกันนะฮะ
อืม ครับ
ด้นสดด้วย
มันสดด้วย
คือนี้ล่าสุด
อืมอืมอืมยังไง
ไรอัลกาจบัณฑิต
อื
เออศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดไง
ม เรคคอร์ดที่อ่าเซิร์งโนมิตะเซิร์งโนมิตะ
เออเออเออแล้วก็รักเก่าข้างกองฟางเพลงเพลงแรกเลยที่เขาแบบลงจากเวทีไม่หมดหนี้ตอนนั้นก็เป็นซิงเกิลแรกๆร้องได้ไหมเนี่ยเพลงเนี้ย
อืมอืม อืม ครับ รักเก่าเมื่อครั้งก่อนโอ้ยไม่ไหวครับสภาพเสียง
<laughs> เสียเสียงไม่ไหว
แอบแหบ
ไม่ไม่ไหวบอกไหว
<laughs>
เอ้าทีเนี้ย คือเมื่อวันงวดอ่างวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะฮะกับสลากกินแบ่งรัฐบาลคือหลังจาก
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลออกปุ๊บนะฮะ
อืม
ไรอัลกาจบัณฑิตก็โชว์ปั๊บเหมือนกัน
อืม
เขาถูกรางวัล
อืมอ๋อนี่คือซื้อ
อ่า
ลอตเตอรี่ผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหม
ใช่ของแอปพลิเคชันแอปพลิเคแอปพลิเคชันหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ
นะฮะก็ได้เงินรางวัลสิบรางวัลคือมูลค่า สองหมื่น บาท
โอ้โห
เยอะนะ
เยอะนะ
โอ้ไม่ธรรมดานะฮะวันนั้นก็ แบบ เอ่อคุณแม่เนี่ยคุณแม่ของน้องไรอันเนี่ย
ครับ
คือไม่รู้จักแม่เลย
อืม <laughs> ลืมแม่ชั่วขณะ
ลืมแม่ไปเลยชั่วขณะนะ <laughs> ก็เนี่ยก็ขำๆนะเออเนี่ย
อื ม
ล่าสุดไม่รู้จักแม่แล้วอืม
อืม
<laughs> เขาว่างั้นคือน้องไรอันเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้เป็นภาพ
<laughs> ครับ
นะบอกว่าเนี่ยถูกรางวัลสิบรางวัลนะมูลค่ารวม สองหมื่น บาท แล้วก็มีแคปชั่นด้วยว่า
อืม
เปิดรับปีใหม่สวยๆนี่แหละคนจะรวยมันช่วยไม่ได้เออนะ
โอ้โห โอ้โหเลิศเลยนะฮะโดยเฉพาะพี่ป๊อปปี้ปรัชญลักษณ์ไม้ทองคำนะก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยบอกเลิศเลิศเลิศเออ
อืม อ่า อ่าเลิศสินะฮะแล้วก็อีกหลายๆคนอย่างพี่มินตราก็บอกว่ายินดีด้วยครับคนเก่งมีโชครับปีใหม่รวยๆปังๆนะครับนะสมกับืชื่อเพลงเลย
อ มสมกับชื่อเพลงเลย
รวยๆปังๆนะครับ <laughs> เออนะฮะ
ปังๆ <laughs> โอ้
แล้วก็อีกหลายๆคนเลยเนี่ยนะ
ครับ
คุณคุณโอบอกว่าสวัสดีครับ
ป๋าไรอันโอ้ยเป็นป๋าด้วย
ป๋าไรอัน เป็นป๋าแล้วหนึ่งนะฮะล่าสุด
<laughs> จำน้องโอได้ไหมครับ <laughs>
เดี๋ยวนะนี่เขาถูกแค่สองหมื่นนะ
เออเออเออยังเรียกป๋า
เรียกป๋านะฮะแล้วแล้วถามว่าจำได้ไหมด้วย
จำได้ไหมด้วย
อ่า
แล้วถ้าถูกเป็นแสนเป็นล้านนะต้องเรียกว่าไง
โอ้อะไรดีล่ะ
ป๋าป๋าป๋า
<laughs> อันนี้ป๋าเดียว
ป๋าเดียว
ถ้าถูกเป็นล้านก็ป๋าป๋าป๋าเลยป๋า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 
ป๋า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 เลย
<laughs> อันนั้นน่าจะติดอ่างดูทรงแล้ว
<laughs> ที่นั่น
หาหมอด่วน
หมอด่วนนะ
<laughs> นะฮะก็โอ้โหมีอีกข้อความอีกเยอะเลยนะ
เยอะเลยนะ
นะฮะโดยเฉพาะข้อความของคุณชวีวันชวีวันโอ้โหมายาวมาก
ครับ เป็นเป็นกลอนเลยนะ
อ่านะฮะข้อความยาวประมาณสองกิโลกว่า นะครับบอกว่าอะไรบ้างอ่ะ
ว้าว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 เยี่ยมที่สุดปัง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 รวยรวยรวยรับทรัพย์ปีใหม่รับทรัพย์รับโชครับความเฮงก่อนจะถึงวันเกิดใช่ใช่คนจะรวยช่วยไม่ได้จะเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ความปังเดินมาหาแล้วยินดีด้วยครับขอให้ปังขอให้มีโชคตลอดปีตลอดไปครับงวดนี้ลูกชายเอาความเฮงความรวยไปก่อนแม่แม่แล้วส่วนแม่แม่กินแห้วไปก่อนไม่เข็ดงวดหน้ายังมีหวังรอต่อไปต้องมีสักวันความเฮงปังปังจะมาถึงแม่แม่บ้างดีใจกับลูกขอให้โชคดีตลอดตลอดตลอดปีตลอดไปครับรักที่สุดคนจะรวยนี่มีความน่ารักเพิ่มขึ้นอีกนะเนี่ย
โอ้โห สุดยอด อ่า อืม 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 อือหือไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
หมายถึงว่าเธอไม่ธรรมดา
<laughs>
<laughs> มันอ่านทีเดียวรวดเลยเก่งมาก
อันนี้คือมันคาบเกี่ยวระหว่างเก่งกับดีด
<laughs> ดูทรงแล้วน่าจะอย่างหลัง <laughs> เออเนาะคืออ่านรวดเดียวทีเดียวจบไปเลยนะเนี่ยเป็นข้อความที่คุณชวีวันชวีวันนะฮะ
เออ เออ
โพสต์คอมเมนต์ไว้
ครับ
อ่าแล้วก็บอกว่าเยี่ยม
เยี่ยมเลย
อ่านะฮะโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อ่าอ่าฮะ
นะโอ้ย
ไม่ธรรมดาประมาณนี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
<laughs> เดี๋ยวไอ้อาฮานี่มันแปลกๆเหมือนเพลงอาจารย์แมนยังไงไม่รู้มีอยู่ท่อนหนึ่งอาฮะอาฮะ
<laughs> แปลก อะไรเน่งแต่งต้อง
<laughs> เออกลับมาที่ไรอันก่อน
<laughs> ครับ
ไม่รู้นะว่ารอบงวดต่อไปเนี่ยจะถูกเท่าไหร่แต่อย่าลืมเราสองคนอันนี้
ฮะ อืม
อันนี้ดีเจอาร์มเอง
ดีเจโก้เอง
<laughs> เออไรอันบอกว่าอะไรอ่ะ <laughs> โอเคครับวันนี้นะฮะก็พอหอมปากหอมคอยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆตลอดปีหกเก้าเลยก็แล้วกันเนาะนะฮะ
อะไรอ่ะ ครับผม
อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ในช่องที่นี่ลูกทุ่งนะฮะแล้วพบกันใหม่ใน
ครับ
อี พี ต่อๆไปกับ รายการอะไรนะคุยไม่มีกัก
คุยไม่มีกักอืมตอนนี้มันเริ่มจะกักกันเองแล้ว
เออเริ่มงงกับรายการตัวเอง จะกักกันเองแล้วนะฮะกับพอดแคสต์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ